ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2568 พลโทวรเทพ บุญญะ แม่ทัพภาคที่ 3 ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือ แถลงข่าวการตรวจยึดยาเสพติดยาบ้าจำนวน 4 ล้านเม็ดในพื้นที่อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่
แล้วนะครับก็จะเรียนเชิญแม่ทัพที่3หรือผบนั้นมาเป็นต่อสัมภาษณ์และผู้บัญชาผู้แทน จากสำนักงานปปสนะครับเพื่อใช้ภารกิจสกัดกั้นและปราบปรามยา
นโยบายและแผนนำเสนอ5ขออนุญาตนำเรียนสรุปโดยสรุปผลการวันที่ 1 ตุลาคมจนถึงวันที่ 10 น่าน1ครั้ง สามารถตรวจยึด 17 ราย
และผู้ร่วมประชุมที่เคารพทุกท่าน กระผมพันเอกอำนาจวชิรศักดิ์โสภานะ ผู้กำกับหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพกองกำลังผาเมือง ขอเรียนชี้แจง ผลการปฏิบัติในการตรวจยึดยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าจำนวน 4 ล้านเม็ด วันนี้การลักลอบลำเลียงยาเสพติด ลักลอบ จากเพื่อบีบบังคับเส้นทางเข้ามาในพื้นที่ที่เรากำหนด โดยมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดชั่วคราวบริเวณ บ้านสันติสุข ที่สามในการได้ตรวจพบรถยนต์ต้องสงสัยโดยมีรถจักรยานยนต์เป็นคันนำมีการลาดตระเวนตรวจการ การปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ ซึ่งอาศัย ผู้อำนวยวิสัยผู้กำกับและความชำนาญในพื้นที่จำนวน 3 ล้านเม็ด รวมทั้งสิ้น 4 ล้านเม็ด โดยมีการอำพรางโดยใช้ ถุงดำคลุม กระสอบป่านตาไก่ โดยมีสแลนดำคลุมด้านบน
และหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นฐานะสำหรับการปฏิบัติงานของหน่วย เพื่อให้การปฏิบัติงานด้านการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
จังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียงทุกท่านครับ วันนี้เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่หน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้ง 35 ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าพวกเราเป็นเครือข่ายสกัดกั้นปราบปรามยาเสพติดส่วนของกองทัพภาคที่ 3 กองทัพน้อยที่ 3 หน่วยกองกำลังผาเมือง หน่วยตำรวจก็จะเป็นตำรวจ แต่อย่างไรก็ดีครับ เนื่องจากเราต้องนับตามปีงบประมาณ จึงทำให้ 2568 ที่ผ่านมาปัจจุบันก็ประมาณ 17 วันแล้วนะครับเขาเรียกคดีใหญ่ๆนะครับไป 12 เคส รวมยาบ้าที่จับกุมได้ประมาณ 14 ล้านเม็ดเศษ ยาไอซ์ประมาณ 470 กิโลกรัมและอื่นๆอีกส่วนหนึ่ง จะเห็นว่าเพื่อนบ้านเข้ามาสู่ภายในของประเทศเราเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่พื้นที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีการสกัดกั้นโดยหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพ ซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายของกองกำลังผาเมืองนะครับ ก็ไปบัตรเป็นด้วยความเรียบส่วนหนึ่งที่เราสามารถจับกุมได้นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านมาในพื้นที่ตอนในของเรามากขึ้น ดังนั้นเราต้องไปบัตรหน้าที่ให้เข้มแข็งและต่อเนื่องมากขึ้นในทุกภาคส่วนครับ เชียงใหม่เชียงราย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใช้การเดินเท้าเข้ามาแบกนะครับ เราก็ใช้ทุกวิถีที่เรามีอยู่ทั้งคนทั้งยุทโธปกรณ์ในการดักจับ แล้วก็ภาคีเครือข่ายทั้งการข่าว เพื่อให้ได้ข้อมูลและก็ร่วมมือร่วมใจกันดำเนินการครับ โดยเครื่องมือนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าเขาพร้อมที่จะเสี่ยง พร้อมที่จะเสี่ยงครับว่าจะมีพัน ตอนนี้เราใช้กฎหมายในการควบคุม ทางปปส.เองก็กำลังดำเนินการในการที่จะให้การส่งออกมากขึ้น เพราะสารเคมีภัณฑ์บางอย่างถูกกฎหมาย แต่พอออกไปแล้วสามารถสกัดกั้นเป็นสารตั้งต้นได้ เราเป็นกฎกระทรวง ซึ่งจะต้องให้ทุกภาคส่วนช่วยกันดำเนินการ แต่เราไม่
ก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆ
อันนี้คือยาบ้า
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 ค่ะ
ครับ ชัดเจนนะฮะ
ตรวจได้สาม
ตรวจสามประเภท
ธนรักษ์ ศรีบุญเรือง ศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24 northernnews เชียงใหม่ รายงาน